เฮ้ยพี่ยกสวย แตกเอา
โอ้โห
เฮ้ยพี่โดนโทษมันไปยิงโดนเอวีล่าเฉยเลยโอ้ยแรงลมไม่พอ
เอาเลย
พี่เอาเลยเหรอเฮ้ย
เอาเลยเอาเลย
เฮ้ยพี่กระสุดเกิน พี่ได้เอาไอแวนนะผมยิงให้
โอ้โห แบบนี้จุ
เชี่ยโดนจุกหลบ ตายเหี้ย แรง ถ้าเป็น Elsu patch ก่อนนี่แรงกว่านี้อีกนะโดน nerf ไม่เอาไม่เอาขอโทษอ้าว what เฮ้ยตายเฮ้ยทำไมมันตายได้ไงวะแรงขนาดนั้นเลย ตึงตึงไหมครับ
ตึงครับไม่ตึง
ไม่ตึงเลยฮะ
ใส่เรียบปล่อยเฉย
ผมว่าตีเปิดไมค์มันสนุกนะพี่ผมบอกมันจะเล่น
เน็ตวะ มามา
กำลังไป
เวิร์ดเวิร์ดเวิร์ด
กำลังไป
โอเคครับ ตอนแรกผมจะเล่นอันนี้อะไรวะไอ้
ผมเคลียร์กลางให้นะครับ
มูรา แต่ว่า อันนี้ก็ได้ฮะ โดน
พอไอบิว
โอเคครับพี่มันอยู่ในป่าละเมาะพี่ระวังด้วยมันตีนกอยู่ เฮ้ยเวทเลยเหรอคือพี่ก็สุดเกิน เอาดิเอามาดิ
โอ้โหตีจนจะตายแล้ว
<laughs> โดนอาริสลาด
มูหลาดขึ้นไปแล้ว
โอเคพี่โอ้แวนโลแวนโลผมยิงแวนโลแวนโล ยกสวยครับพี่พี่ชาย first นะโอ้เกือบได้ first มัน stun
มูหลาดขึ้นไปแล้วเด้อ
โอเคครับพี่ครับ แต่พี่ถอยก่อนเดี๋ยวผม
มูหลาดมามูหลาดมา
skill หมดผม skill หมดผม skill หมด
อะไรวะ
พี่อดีตจะตายแล้วอีกทีจะพี่อดีต low มาก
ไม่โดนวะ
ถอยก็ได้พี่มันอยู่ในป่าระวังมันตันนะผมไม่มี skill นะผมกลัววีล่ามันตันนะผมกลับมา เฮ้ย วิสุดเกิน เฮ้ยพี่ยกสวย แตกเอา แตกเอาแตกเอามันไปเฮ้ยพี่โดนโทษมันไปยิงโดนเอวีล่าเฉยเลยโอ้ยแรงลมไม่พอ
โอ้โห
กะจังหวะฟาด เมื่อกี้จะปาดขวาพวงผลแล้วเมื่อกี้มันยิงว่าวโอ้โทษโทษโทษ
ตัดนะ
ว้าย จะทำกูขอโทษ พี่โดมาแล้วผมพี่โด โอเคขอบคุณมากพี่
เอา
ไม่นะซีเนียผมขอโทษมา ไม่นะซีเนียผมขอโทษไม่พี่ ขอบคุณพี่มากเลยเมื่อกี้พี่มาช่วยผมอะขอบคุณนะครับพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เมื่อกี้ถ้าไม่มีพี่ผมตายเลยนะ ผมจะไม่ลืมบุญคุณพี่เลยผมจะตอบแทนบุญคุณให้พี่ เออพี่สนิทที่มีวิธีแบบเก็บเม็ดเร็วๆไหมครับแบบเทคนิคพี่อะไรเงี้ยหรือไม่แบบว่าเล่นอย่างเดียวครับ โอพียกสวยแต่ว่าแป๊บนึงนะป่าเรายังไม่มาแล้วกัน ผมยิงมันโลแล้วนะ โดนโอพียกสวย
จะตายแล้วเนี่ยอยู่เนี่ย
กูไม่ทันพี่ขอโทษผมระยะไม่ถึง
เอาเลยเอาเลย
พี่เอาเลยเหรอเฮ้ย
เอาเลยเอาเลย
เฮ้ยพี่กระสุดเกิน พี่ได้เอาไอแวนนะผมยิงให้
โอ้ แบบนี้ตรงไหนวะ
เชี่ยโดนจุกหลบ ตาย อ่ะเฮ้ยพี่เฮ้ยพี่แล้วกันมูลาดมาไอวีลาก็มา ความรัก
เลือดเล่นนะ
ปกติผมต้องการความรักนะแต่พอเจอหัวใจวีลาเลยไม่ต้องการเลย
มอทออยู่กลางนะครับมอทออยู่กลาง
โอเคครับโอเคครับ
โอ้ยลง
เฮ้ยพี่มูลาดอยู่บน เชมูลาดเป็นโคตรสุดอะผมยิงไปไม่งั้นกดท่าสองหลบกระสุนผมเลย มึงกระสุนอีกอะมึงเชฟปานสังไอ้ อันนี้ปะเนี่ย ฮาคิสังเกตเลย เฮ้ยถอยกับพี่เยอะๆไม่ไหวไม่ไหว โดน
ผมขึ้นไปนะผมขึ้นไปผมวิ่งขึ้นไปอยู่
สวยครับพี่แต่พี่มาซ้อนหน่อยพี่มาซ้อนหน่อยมันไอวีล่ามันสกิลมาแล้วเมดมันสกิลมาแล้วพี่ระวังล่างนะไอคลิปกลางกันปะคลิปกลางเข้า เฮ้ยมันลอดช่องกลางมาได้ไงวะ
โอ้
พี่เดี๋ยวก่อนทีมนู้นมันโคตรอันตรายเลย โดยเฉพาะแวนนะผมโดนแวนชุดเดียวผมตายเลยเนี่ยมึงแวนเวทด้วย เม็ดฟ้าต้องแบกกันนะเม็ดฟ้า ตอนนี้ปิดไม้หนีไปแล้ว โอ้คิกซี่มันนะผมขอโทษ
โหไม่ทันว่ะ
มันจะไม่ลงฮะถ้าว่าศัตรูตายเอ้ยชิบหายแล้ว พี่บนเยอะมากเลยพี่บนสามเลย เดี๋ยวเราบังเสร็จนะพี่ ดูดิโคตรสุดอะ แบบพี่กาผมมาช่วยแล้ว เดี๋ยวผมขอคิดบนเลยนะเดี๋ยวผมไปหา
ขึ้นบนเด้อ
โอเคครับโอเคครับ เนี่ยพี่บนแตกบนแตกบนแตกกูไม่แตกชิบหายเต็มเลยไอ้เหี้ยกูตายไปเนี่ย กูตาย เชี่ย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 อะไรมึงแวนมึงหลอนอะไรมึง ช่วยแวนมากดแช่อะไรเงี้ยเมื่อกี้ตาย
โอ้มันแข็ง
เฮ้ยนิดเดียว แล้วใครทักอะไรมาเพจการีนา YouTube เด้งอีก <laughs>
อ๋อเขา
ได้ป่ะพี่สนิทไปแล้ว ดูสนิทเม็ดฟ้าดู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 นี่เหี้ยโคตรโหดดูดูเม็ดฟ้าเม็ดฟ้า หือเฮ้ยสุดเกินดูดิ เกินไปเกินไปเกินไป เดี๋ยวซีเนียลคุณเข้าไปงั้นเลยเหรอ ได้ไหมเนี่ยคือคุณรอมาผมยิงให้ เชื่อไม่ตายได้ไงวะนิดเดียว
เอาป่ะ
ไม่ตายไม่ตายมันโลมากพี่นิดเดียวไอ้เหี้ยมูหลัดมา ง่ายไปแล้วนิดเดียวเองเหลือติ่งเดียวอะ
ไปละ ไหนมา
เหลือติ่งเดียวเมื่อกี้มันจะตายแล้วผมยิงไป
ไหนมา
ได้พี่สุด
เนี่ย
ได้พี่อันได้นะพี่เอาไป ได้ก็เชียร์แล้ว
ไม่ช่วยหมดเลยก็ได้ครับ
เฮ้ยสวยไงบอกอย่าให้ซันนี่เม็ดฟ้าเอาจริง ดูเม็ดฟ้าโคตรตึง7 คิวแล้วท่านผู้ชมเม็ดฟ้าเม็ดฟ้าตึงจัด7 คิวท่านผู้ชม ตอนนี้กลางเยอะมากเลยนะฮะ ทุกคนอยู่ตรงกลาง กิกซี่ไหวไหมไหว กลางแตกพี่ปล่อยกลางแตกพี่ไม่ต้องกันแล้วปล่อยเถอะเชื่อผมพี่อย่าไปยื้อเลย อย่าไปยื้อถ้าเขาไม่รักเราก็ปล่อยเขาไป โอ้เช็ด เช็ดเช็ด โอ้กอดอู้เกือบแตก
ไม่ลงผิดตัวอีก
ดีนะมีฟิกเกอร์
มันจบ
เอาโดนในป่า พี่มาช่วยด้วยพี่มันเป็นอะไรกับผมมากนะเนี่ยมันเล่นกันเอา พี่ช่วยด้วยพี่พี่
นาที
พี่ ไอ้ ตาย มาดิมไปเลยกูหนาวะ สักนัดมันจะมูราดมันไปเลยกูหนา เปิดแตกแล้วพี่ผมกันไม่ได้ว่ะบนน่ะ ลาก่อนป้อม กูยิงไปโดนเลยโคตรวืดเลย ไอ้สัตว์ <laughs> เฮ้ยสุดเกิน เกินไปแล้วบางทีอ้าว <laughs> ไปเลยพี่ผมรอรับอยู่ เกมมันตั้งนานแล้วเขาตายไปแล้ว
ได้ไหม
ขอโทษนะตอนนี้ผมช่วยไม่ได้ตาย
ยกให้
<laughs> ถ้าเป็นเอลสุแพทก่อนในแรงกว่านี้อีกนะโดนเนิร์ฟไม่เอาไม่เอาขอโทษอัพ what
ไหนมาเลดเลดเลด ไหนมาเลดเลดเลด เลดเลดเลด เลดเลดเลด
เอ้าแตกเฉย ชแมนเกินนี่มันตายอยู่ชัดๆเรียกกูหนาเนี่ยมอทอสจะกูเลยเนี่ย อ้าวไอ้แวน
เอา
<laughs> เอาอะไรเราหลงป่าไอ้วีนาหลงป่า <laughs> เชี่ยโคตรเลย <laughs> ไอ้เชี่ยหมดดงหมดไอ้ยังมูลากับแตก
เด้อ
โอ้โหโคตรจุก
เอา
หมดเขาหมดพี่ตีบ้านตีบ้านตีบ้าน เอาคาป้อมคาป้อมโอเคจบแล้ว